การใช้คำฟุ่มเฟือย ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยๆค่ะ วันนี้ช่องคำไทยๆพาทุกๆคนนะคะ มารู้จักการใช้คำฟุ่มเฟือยในภาษาไทยกันนะคะ การใช้คำฟุ่มเฟือยค่ะ เรามารู้จักกันก่อนนะคะว่าคำฟุ่มเฟือยนะคะก็คือการใช้คำมากๆค่ะ แต่ว่าได้ความหมายเท่าเดิม ซึ่งก็จะจริงอยู่นะคะว่าการเขียนประโยคให้ดูยาวขึ้น หรือว่าใช้คำให้มากขึ้นค่ะ อาจจะช่วยนะคะให้ข้อความนั้นน่ะมีความสละสลวยขึ้นค่ะ มีความไม่ห้วน แต่ว่าถ้าหากเราใช้บ่อยๆนะคะ หรือว่าใช้คำเหล่านี้มากเกินไปค่ะ ก็อาจจะทำให้ข้อความนั้นค่ะ ดูจะเป็นข้อความที่รุงรังแล้วก็น่ารำคาญค่ะ เราจะลองพิจารณานะคะ คำฟุ่มเฟือยจากประโยคตัวอย่างดังต่อไปนี้กันค่ะทุกๆคน เขาได้ทำความตกลงกับคนอื่นเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเรามาลองดูกันนะคะ ถ้าหากเราใช้คำว่า ตกลง แทนคำว่าทำความตกลงค่ะ เราก็จะได้ความหมายนะคะ เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันนะคะ ประโยคว่า เขาได้รับความพอใจในการที่ได้รับเลือกเป็นประธาน ประโยคนี้ค่ะ ถ้าเราใช้เพียงคำว่า เขาพอใจที่ได้รับเลือกเป็นประธานก็ได้เหมือนกันนะคะ ความเท่าเทียมกันตัวอย่างประโยคสองประโยคข้างต้นนั้นนะคะ บางคนนะคะก็จะคิดว่าเป็นการใช้คำฟุ่มเฟือยค่ะ เป็นข้อบกพร่องอย่างหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงมากจนเกินไปค่ะ ซึ่งบางคนนะคะก็จะถือว่าเป็นวิธีการพูดความอย่างเดียวกันได้หลายแบบค่ะ ข้อสำคัญนะคะคือไม่ควรใช้คำฟุ่มเฟือยทำนองนี้มากเกินไปค่ะ เช่น เขาได้รับความพอใจจากการที่ได้ทำความตกลงกับบุคคลอื่นๆ ว่าจะทำการฉายภาพยนตร์ของเขาก่อนที่จะเริ่มทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์เรื่องอื่นต่อไป คำที่นิยมใช้มากที่สุดและใช้คำฟุ่มเฟือยมากที่สุดหรือว่าเป็นคำพร่ำเพรื่อเกินไปนะคะ ก็คือคำว่าทำการค่ะ เรามาลองสังเกตกันนะคะว่าข้อความต่างๆในสมัยนี้ค่ะ ก็จะพบกันนะคะว่าผู้เขียนนะคะก็จะนิยมใช้คำว่าทำการนำหน้าคำกริยาเกือบทุกๆคำเลยค่ะแทนที่จะใช้กริยานั้นๆนะคะ โดยไม่ต้องมีคำว่าทำการนำหน้าค่ะ เช่น ทำการสอนหนังสือ ทำการอภิปราย ทำการจับกุมผู้ร้าย ทำการปราบปราม ซึ่งข้อความต่างๆนะคะ ที่มีคำว่าทำการนั้นนะคะ ผู้ใช้ภาษาค่ะ ก็จะต้องตัดคำว่าทำการออกไปได้ทุกครั้งค่ะ แล้วก็จะได้ความหมายเท่าเดิม พร้อมกับได้ประโยคที่รัดกุมกว่าด้วยอีกนะคะ คราวนี้ค่ะ เราลองมาดูนะคะ ตัวอย่างประโยคที่เป็นประโยคยาวและประโยคสั้น ตัวอย่างค่ะ เราจะมาทำการนำเสนอผลงาน หากเราเขียนเป็นประโยคสั้นๆนะคะ แล้วก็ได้ใจความเหมือนกันก็จะเป็นคำว่า เราจะมานำเสนอผลงาน ตำรวจทำการจับกุมผู้ร้าย หากเราเขียนเป็นประโยคสั้นๆค่ะ ก็จะได้คำว่า ตำรวจจับกุมผู้ร้าย เราได้ทำการศึกษาอย่างจริงจัง ใช้ได้อย่างนี้ค่ะ เราได้ศึกษาอย่างจริงจัง รัฐบาลไทยได้ทำการเจรจากับรัฐบาลจีน ประโยคสั้นๆค่ะ เขียนได้ว่า รัฐบาลไทยได้เจรจากับรัฐบาลจีน กรรมการได้ทำการเปลี่ยนคำถามใหม่ ประโยคสั้นๆนะคะ กรรมการได้เปลี่ยนคำถามใหม่ อุปกรณ์เหล่านี้มีความทันสมัย ทำเป็นประโยคสั้นๆค่ะ อุปกรณ์เหล่านี้ทันสมัย เรามาทำความตกลงกัน ประโยคสั้นนะคะ เรามาตกลงกัน ผู้ชมมีความพอใจมาก ประโยคสั้นๆค่ะ ผู้ชมพอใจมาก เรามาสรุปสั้นๆกันอีกครั้งนะคะว่า ประโยคฟุ่มเฟือยค่ะ คือประโยคนะคะที่ใช้เพียงคำกริยานั้นๆค่ะ ให้อ่านได้ใจความชัดเจนอยู่แล้ว ก็ไม่ควรใช้คำฟุ่มเฟือย เช่นคำว่า ทำการ ดำเนินการ หรือคำว่ามีการค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับความรู้ดีๆแบบนี้ในช่องคำไทยๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หรือว่าคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องคำไทยๆค่ะ สวัสดีค่ะ